ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 1 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนอหาได้ยังไงแมนยูยืนยันบรรลุข้อตกลง 100% วูฟคว้าตัวกุนญ่ามาร่วมทีมในครั้งนี้ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูเองประกาศยืนยันบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวมาติอุสกุนญ่ากองหน้าบราซิลจากทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เป็นที่เรียบร้อย โดยเว็บไซต์ของสโมสรแมนยูยืนยันแล้วว่าได้บรรลุข้อตกลงกับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์นะฮะเรื่องการเซ็นสัญญากับกุนญ่าที่ตอนนี้ยังคงต้องรอดำเนินการเรื่องของวีซ่าและการลงทะเบียนให้เสร็จสิ้นซะก่อนในขณะนี้ โดยการยืนยันอย่างเป็นทางการจากแมนยูเกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่แมนยูแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นปรากฏภาพของกุนญ่าและก็ครอบครัวในเมืองแมนเชสเตอร์บริเวณด้านหน้าโรงแรมบราวรีซึ่งก็เป็นที่พักประจำของสโมสรแมนยูคาดกันว่าเขาคนนี้จะรับการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อย ในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองยืนยันที่จะเปิดเงื่อนไขในการฉีกสัญญากุนญ่านะฮะกับวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่ตัวเลขประมาณ 62.5 ล้านปอนด์และคาดการณ์กันว่าข้อตกลงส่วนตัวนั้นไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด โดยกุนญ่ายิงไปแล้วมากถึง 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์กับทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์ในฤดูกาล 2024 แม้ผลงานโดยรวมของทีมนั้นมีปัญหามาตลอดทั้งซีซั่น แต่ว่ากองหน้าชาวบราซิลก็มีผลงานที่ดีอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการคว้ารางวัล Man of the Match ทั้ง 2 เกม เหย้าและก็เยือนที่พบกับแมนยูในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้แฟนผีขึ้นรถบัสแห่ได้เลยนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บิลเปิดเผยผียังคงที่จะปาดหน้าปืนเพื่อจะคว้าตัว เชสโก้ในครั้งนี้ให้จงได้ เมื่องานนี้ทางด้านของบิลสื่อชื่อดังของเยอรมนีรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นยังคงให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโก้กองหน้าของแอร์แบร์ไลซิกแม้นักเตะมีโอกาสสูงที่จะย้ายไปอยู่กับอาร์เซนอลในครั้งนี้ก็ตามทีโดยปีศาจแดงเพิ่งจะผิดหวังชวดตัวเลียมดีแลบหลังนักเตะจอจะย้ายไปเล่นกับเชลซี ซึ่งทางเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษก็ระบุเองเลยนะว่าเป็นการตัดสินใจของนักเตะเองเนื่องจากว่าสิงห์บลูได้ไปเล่นในเวทีใหญ่อย่างทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว แม้ว่าทีมจะมีภาษีที่ด้อยกว่าเมื่อจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในช่วงซีซั่นหน้า แต่ว่าทางด้านของบิลระบุเองนะว่าแมนยูนั้นยังคงสนใจในตัวของเชสโก้แม้ว่าทางด้านปืนใหญ่จะกำลังเดินหน้าอย่างหนักเพื่อจะคว้าตัวไปร่วมทีมก็ตามทีโดยการรายงานข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีระบุเลยนะว่าอันเดรีย เปเรต้าผู้อำนวยการการกีฬาของอาร์เซนอลเองนั้นได้นัดพูดคุยกับทางด้านของมาเชลเซเฟอร์ผู้อำนวยการกีฬาของไลป์ซิกที่กรุงลอนดอนเมื่อไม่นานมานี้เพื่อจะหารือเกี่ยวกับข้อตกลงกับเชสโกทางด้านของฝั่งแมนยูเองก็หวังด้วยนะว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาตัวผู้เล่นของไลป์ซิกที่เคยทำงานให้กับสโมสรตำแหน่งเดียวกันนั้นจะช่วยพวกเขานั้นประสบความสำเร็จได้สำหรับทางเชสโก้ทำไปทั้งสิ้น 21 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากทุกรายการในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่ที่ มาร่วมทีมเมื่อปี 2023 เจ้าตัวทำไปแล้วมากถึง 39 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จาก 87 เกมในครั้งนี้นั่นเองนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ผีก็จ้องจะปาดหน้าปืนนะฮะแต่ไม่รู้จะได้ไม่ได้ก็ปาดได้ก่อนก็แล้วกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีจ้องดึงกอนซันเวสหากว่าเสียบรูโน่ไปซาอุดิอาระเบียนะเมื่องานนี้ไล่มาเป็นตับๆเลยนะฮะเมื่อแมนยูจับตามองอะไรก็แสดงความสนใจในตัวของเปโดกอนซันเวสมาแทนที่หากว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสต้องการจะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านของซันเดย์มินเดอร์นะผมรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังวางแผนสำรองเอาไว้ในกรณีที่เสียเฟอร์นันเดสในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้หลังได้รับความสนใจจากอัลฮิลาลสโมสรซาอุดิอาระเบียและก็การย้ายทีมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีข้อเสนอทะลุกว่า100 ล้านปอนด์เข้ามาเดิมทีแมนยูเองให้ความสนใจในตัวของกอนซันเวสอยู่แล้วก่อนหน้านี้เพราะว่าเคยเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของโรเบน อาโมริมที่สปอร์ติ้งลิสบอนและหากว่าต้องเสียเฟอร์นันเดสไปในช่วงซัมเมอร์นี้มิดฟิลด์ไว้ฉกเปรายนี้ถูกมองว่าจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมในขณะนี้โดยสถานการณ์ของวิกเตอร์โยเคเรสศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งที่กำลังจะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรก็จะเกี่ยวโยงกับการย้ายทีมของกอนซันเวสในครั้งนี้ด้วยเพราะแชมป์ลีกโปรตุเกสเองไม่ต้องเสีย2ตัวหลักในแนวรุกไปในช่วงตลาดรอบเดียวกันโดยกอนซันเวสนั้นเล่นได้ทั้งบทบาทกองกลางตัวรุกและก็ปีกที่มีผลงานโดดเด่นในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับประตูเคยเป็นดาวซันโวใน 23 ประตูในพรีเมียร์ลีกาฤดูกาล 2020 มาแล้วและเป็นแอสซิสต์นะฮะในฤดูกาล 2022 และก็ 23 และก็มีบทบาทสำคัญในการพาสปอร์ติ้งครองแชมป์พรีเมียร์ลีกาโปรตุเกส 3 สมัยในฤดูกาล 2020 ในฤดูกาล 2023 และก็ฤดูกาล 2024 ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้แมนยูขึ้นชื่อว่าผีนะครับผมมีข่าวกับทุกทีมอยู่แล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อเผยสเปอร์มั่นใจคว้าซาเน่มาร่วมทีมได้สำเร็จอย่างแน่นอนโดยงานนี้ทางด้านของฟุชแมคคาโต้รายงานข่าวนะว่าสเปอร์มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะได้ตัวลีรอยซาเน่ตัวรุกของไบเยิร์นมิวนิกที่มีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูมาร่วมทีมนะโดยแข้งทีมชาติเยอรมนีเองนั้นกำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้ในวันที่ 30 มิถุนายนซึ่งก่อนหน้านี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะแต่หลังจากซาเน่เปลี่ยนเอเจนต์มาเป็นปีนีซาฮาฟีที่ได้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มเติมทำให้ทุกอย่างจบลงได้ง่ายขึ้นในขณะนี้ซึ่งอาร์เซนอลเชลซีและก็สเปอร์และก็แมนยูเป็นสี่สโมสรจากพรีเมียร์ลีกต่างแดนที่แสดงความสนใจเช่นเดียวกับทีมจากตุรกีและก็ซาอุดิอาระเบียก็ถูกระบุว่าอยากจะดึงตัวเข้าสังกัดด้วยแต่ว่าดูท่าทางแล้วนักเตะต้องหวนคืนอังกฤษมากกว่าหลังเคยเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วจากการรายงานของฟุชแมคคาโต้ระบุเลยนะว่าไก่เดือทองเองนั้นแสดงความมั่นใจนะว่าจะสามารถคว้าตัวซาเน่มาร่วมทีมได้หลังจากที่สโมสรก็ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและก็ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า โดยช่วงปี 2016 ถึง 2020 เองซาเน่มาค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้าเขาช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย FA คัพ 1 สมัย และก็ลีกคัพ 3 สมัย โดยที่ลงสนามให้กับทางทีมแล้วรวมทั้งสิ้น 135 เกม ทำไปทั้งสิ้น 39 ประตูกับอีก 44 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ ก็น่าเสียดายเหมือนกันแมนยูก็เล็งไว้อยู่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแชร์กีชัดเจนขอย้ายไปเป็นศิษย์ก้นกุฏิของเป๊ปที่เรือก็แล้วกัน โดยการนี้แฟนผีก็คงจะเศร้าใจตามๆกันนะฮะ เมื่อได้ยินนะว่าปรายานแชร์กีไปชาวฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงแซงจุดยืนชัดเจนต้องการจะย้ายไปเป็นศิษย์ก้นกุฏิของเป๊ปกาเดียราที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นกำลังดำเนินการเจรจากับทางด้านของโอลิมปิกลียงในเรื่องของ การคว้าตัวแชร์กี้ไปเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ซึ่งการพูดคุยก็เป็นไปในทิศทางที่เป็นบวก และคาดว่าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงด้วยวาจาในครั้งนี้เต็มที่แล้ว โดยโฟเรียนเพชเทนเบิร์ดแห่งสกายเยอรมนีรายงานข่าวบอกว่าแชร์กีแสดงความปรารถนาที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนร่วมงานกับกาเดียราซึ่งจะทำให้การเจรจาข้อตกลงต่างๆง่ายมากขึ้นเลยทีเดียวสถานการณ์ตอนนี้คาดการณ์กันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะตกลงปากเปล่ากับโอลิมปิกลียงได้ไม่มีปัญหา แม้ยังคงมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องหาบทสรุปร่วมกัน หลังจากนั้นก็จะทำการยื่นข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรรออย่างเป็นทางการในครั้งนี้ โดยก่อนหน้านี้เลอกิฟสื่อของฝรั่งเศสรายงานข่าวว่าโอลิมปิกลียงนั้นรับทราบถึงความต้องการในการย้ายทีมของแชคีและก็ตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 40 ล้านยูโร หรือประมาณราว 33.72 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเอานะผมเป็นว่างานนี้ น่าเสียใจนะฮะอยากจะย้ายไปเป็นศิษย์ก้นกุฏิของเป๊ปกาเดียราซะอย่างนั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ